สวัสดีครับ ขออนุญาตขับขี่หน่อยครับ
ไม่มีรีบจะพาหลานไปหาหมอเนี่ย
อ้าว เป็นอะไร เป็นอะไร
ล้มเนี่ยไปโรงพยาบาลเนี่ยเฟอะเนี่ย
เอาไหนเดี๋ยวดิ
จะไปโรงพยาบาลเนี่ย ไปโรงเรียนแล้ว
เฮ้ยเป็นหนองเหรอ
หมอก็ ก็ได้ค่ะ
เวอร์เลย
ค่ะ ขอได้ไหมเรารีบ
ขอได้ไหมรีบ
ข้าวก็ยังไม่ได้เกี่ยวเลยนะ
ข้าวยังไม่ได้เกี่ยว โอ้ยเงินมงเงินหมื่นได้เขาไหมเนี่ย
ได้อะ
ได้ใช่ไหม
วันเดียวหมด
โอ้โห
ขอเลยพาหลานไปหาหมอด้วย
อ่าค่อยๆออกไปครับ ค่อยๆออกไป
ขอบคุณค่ะ
ครับครับไม่เป็นไร
สวัสดีขอบคุณค่ะหมอด้วยขอบคุณค่ะ
อ่ะ ครับลูกโอ้โหเหวอะเลย
เฟอะเลยเนี่ยล้มที่โรงเรียนเลยค่ะ
ครับครับครับ อ่ะไปไป
ค่ะ
ครับขับดีๆขับดีๆค่อยๆออกขวาไปครับ